สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีตอนแลงนะคะ คุณผู้ชม ตอนแลงๆ บ่ายๆ ค่ะ มาเก็บบรรยากาศค่ะ คุณผู้ชม บรรยากาศที่สบายตาเนาะค่ะเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ คุณผู้ชม <coughs> อยู่แต่ในบ้านอุปูค่ะ จินตนาก็เลยพามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ มาออกกำลังกายนำค่ะ ค่ะ มื้อนี้จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยของเด็กแฝดสามนะคะ เด็กแฝดสามวันงวดที่แล้วค่ะ คุณผู้ชม ให้มา 503 ตรงๆ ค่ะ คุณผู้ชม แต่ไม่ได้มาหาให้ บ่แม่นว่าให้มาคู่เดียวเด้อค่ะ เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ คุณผู้ชม เท้าความจักหน่อยหนึ่งค่ะ ของงวดที่แล้วเพิ่นให้มาเลขสามตัวสามคู่ค่ะ ให้มาสามหางค่ะ คุณผู้ชม สามตัวสามหางเนาะ กะเข้าไปที่ 503 ค่ะ คุณผู้ชม หนึ่งในสามนั่นนะคะ คุณผู้ชม ตรงๆ เลยค่ะ แล้วกะ 03 กะ 03 ตรงๆ เลยค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จินตนาก็ได้ของน้องแฝดมาแล้วค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้ค่ะ ของวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ได้มาแล้ว มื้อนี้จะลงให้คุณผู้ชมเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ เพราะว่าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะ ค่ะ ผู้เพิ่นให้มาเพิ่นกะบ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะว่า มันจะเข้าหรือจะหลุดค่ะ ก็เอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน เพราะว่าเห็นว่าแนวทางเข้ามาแล้วสามตัวตรงๆ ค่ะ งวดนี้กะมีน้ำจิตน้ำใจเอามาแบ่งปันคือเก่าค่ะคุณผู้ชม เอามาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ เป็นรัฐบาลไทยเด้อค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วก็เข้าตรงๆ เข้าบนเนาะ 503 ค่ะ โดยที่ว่ามีแต่คนเผลอค่ะคุณผู้ชม หรือว่าคุณผู้ชมบ่เผลอกะดีใจนำเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่ได้แนวทางของเด็กแฝดไปค่ะ เพราะว่าเด็กแฝดนะปกติที่ผ่านมาจินตนาเคยเห็นเนาะค่ะเนาะ เคยได้เห็นมาจากช่องอื่นนะคะ ที่ว่าน้องให้เลขมานะคะ แนวทางมาค่ะ คุณผู้ชม ให้แนวทางมา เข้าสามตัวตรงๆ มาเรื่อยๆ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หลังๆ มากะน้องกะเติบโตเนาะค่ะเนาะ อาจจะด้วยวัยด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เลขก็เลย ตัวเลขแนวทางก็เลยห่างๆ ห่างๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่ทีนี้จินตนาก็บอกอยู่เสมอค่ะ คุณผู้ชมว่าให้มาทุกงวดน่ะ ให้ระมัดระวังเด้อค่ะ ให้พิจารณาดีๆ ค่ะ อย่าเผลอว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม พอดีงวดเมื่อกี้ก็เลยเข้าไปเนาะค่ะ เต็มๆ เลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็จินตนาจะลงให้พร้อมค่ะ กับไอ้ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ ของอาจารย์ยอดก็ให้มาเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงให้เบิ่งพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะต่อด้วยไอ้ของปู่ 07 ค่ะ สูตรทำเงินเนาะค่ะเนาะ ต่อกันเลยเนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาก็จะพยายามให้ถึงที่สุดละค่ะ เพื่อที่จะให้แนวทางให้คุณถึงมือคุณผู้ชมค่ะ ว่าหั้นจินตนาก็โหลดเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม กำลังจะลงให้เนาะ แต่ทีนี้เผลอไปลบค่ะ อุ้ย อีหยังนักหนา จินตนาก็ได้ค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ แนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ แล้วก็ของเด็กแฝดสามค่ะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม เอ้ย วันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เว้าก็บ่ถืก ค่ะ เด็กแฝดสามค่ะ วันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ค่ะ น้องแฝดสามให้มา 932 ค่ะ แล้วก็ 32 กัน 33 ค่ะ ล่าง 05 ค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วน้องให้มาค่ะ 503 ค่ะคุณผู้ชม ก็เข้าที่ 503 ตรงๆ เนาะค่ะเนาะ งวดนี้มาตามเบิ่งค่ะคุณผู้ชมว่าน้องให้ตัวใด ให้มาแล้วเลขจะเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นของเดิมนะคะคุณผู้ชม เข้าที่ 503 ค่ะ แล้วก็ 03 ค่ะ นะคะ แล้วก็ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้มาค่ะ วิ่ง 3 บน 2 ล่างค่ะ แล้วก็ 33 71 72 85 ล่าง 23 34 สามตัวมีสามหางค่ะ สามหางมี 933 371 แล้วก็ 372 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมนะคะ ไปคู่กับของน้องแฝดนะคะคุณผู้ชม ของน้องแฝดสามค่ะ ไปคู่กันเลยนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม ขอให้มันๆ ปังๆ นะคะ ที่เข้ามาดูแนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ แล้วก็ของน้องแฝดค่ะ น้องแฝดสามค่ะ ขอให้มันๆ ปังๆ เด้อ ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ